ลูกก็หลายพันไปน้องครับตอนตอนนั้นซื้อก็หลายพันแต่ผมก็ ผมก็คนกลางบ้าน ไปหนังๆคุยคุยก็ชอบกินมาก ถึงป่ามากไปควัก กับพลู ว่าโอ่งท่านทำอะไรมั่งยาย แกบอกว่า ไม่รู้แต่ก่อนใช้น้ำฝนรองน้ำฝนวะ ทุกวันนี้ยายไม่จะทำไรเลยวะ ป่ามากไปควักกับพลู ก็โอ่ง ก็โอ่งมา เพราะว่าคิดว่าจะทำอบโอ่งก็เลยข้อโอ่ง ช่วงรามปีที่แล้ว ตอนช่วงโควิดใหม่ๆ ก็เลยมองเล่นเล่นเล่นพอไปชุมชนไปเล่นเล่นเออก็เลย เรา เราก็ไม่ใช่เราหลักใช่ไหมเราไม่ใช่ขโมย ก็ตรงๆได้ก็คือได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ถ้าได้ก็คือออกมาถึงปั๊บ อบ หนองไก่ หนมนมเฮือกไปให้กิน <laughs> ออกไปให้มากาว่าปอกินกับลูกกับหลานนะครับ เราก็จำเป็นต้องแลกกันมั่งนะครับพี่น้องครับ ไล่ฐานข้อมาว่าอยากเรียนรู้ในผมว่าปันนี้นะครับ ผมไม่เคยเสียดายท่านต้องเปิดดูให้เข้าใจ แล้วก็อ่านบรรยายใต้คลิปของทุกคลิปนะครับอยากจะเป็นเมนูในที่ Cooking Eating with Alex นะครับผมคือ Alex นะครับภาษาไทย Alex O R R Alex แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้ Alex A L E X Alex นั่นแหละนะครับ อยู่เมืองร่างเลยเป็นตกเทรนไปได้ นะครับ <coughs> พบกันนานแล้วเดี๋ยวผมว่านะสำหรับอุปกรณ์ก็คงจะ เรียบร้อยกันตอนนี้แต่แต่ว่ามือหน้านั้นเดี๋ยวผมไล่ทดผมจะแจ้งลงหน้านะครับ เพื่อให้เราได้มาจอยได้มารวมสนุกตามความคิดเห็นถือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ ผมเองก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ตลอดจนถึงท่านผู้ชมชมไลฟ์สดอยู่วันนี้นะครับ แล้วก็พร้อมกันนั้นผู้ติดตามนะครับต่างเก่าต่างไม่นะครับ ต่างทุกๆคนต่อไปข้างหน้านะครับคว้าช่อง CookingEating with Alex นะครับปรุงกินกับ Alex ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย นะครับ แล้วก็มาพบกัน ไฟหน้าเราเกี่ยวกับการไลฟ์สดนะครับหรือบางครั้งก็ผมจะทำคลิปเดี๋ยวครับลอยไปทาง โดยที่ไม่ต้องไลฟ์สดนะครับอัพคลิปกันไปหรือไม่ก็ช็อตนะครับ ตรงนี้เน้นเรื่องช็อตเลยมันสั้นๆดีว่าว่าปอก <laughs> เดี๋ยวพอว่าพอทำคลิปยาวๆสักคลิปนาทีเจ็ดนาทีเป็นนาทีพี่น้องไม่เปิดแล่เลยผมไม่เดียวได้ กำลังใจจากน้อย <laughs> ให้คนที่กำลังผลิตงาน เราต้องช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับนะติดตามกัน แล้วก็จะได้ชมนู่นนี่นั่นนะไม่ใช่จะพอผมคนอื่นๆก็เหมือนนะครับ กำลังใจที่ผู้รังสรรค์ เมนูต่างๆก็คืออยู่ที่พี่น้องทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ต้องช่วยติดตามช่วยกันติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ตามที่กำลังนะครับเราก็ไม่ใช่ก็ตั้งเรา <laughs> พี่น้องไม่ใช่ต้องเปลืองตังเลยนะครับ คือ เขาเรียกว่าเติมน้ำใจกันให้เต็มนะครับว่า Cooking Eating with Alex ไว้ด้วยเลยกันต่างเพจกับ Cooking Eating กับ Alex นะครับต่างซ่องจองทางนะครับข้อร่องจองทางนี้ก็โอเคแล้วเพื่อเวลาใกล้ข้องพวกเธอจะได้ไม่ พวกพี่น้องไม่ต้องเที่ยวกังวลว่าที่พลาดนู่นเนี่ยผมกล่าวว่าต่างเพศเดือนต้องเดือนกันหน้าผมจะค่าย สินค้า และการเป็นเมนูต่างๆที่มีวัตถุดิบของภาคใต้นะครับให้ พี่น้องได้สัมผัสกันหรือไม่ก็ต่างไลฟ์สดได้ซื้อค่ายกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เรื่องการแนะนำอุปกรณ์การอบโอ่งนะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ก็พบกันใหม่ในไลฟ์สดข้างหน้านะครับพี่น้องครับขอบพระคุณทุกท่าน ที่รับชมไลฟ์สดของผมในวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับขอบพระคุณจากใจนะครับแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์สดข้างหน้าสวัสดีครับขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับขอบคุณมากครับ <coughs>